คารวะท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะ กับคารวะครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ วันนี้ชื่อนางสาวปาวิดาทองธวัฒน์ค่ะ อายุ 38 ปีอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ การบ้านที่จะมาส่งวันนี้เป็นชื่อเรื่องการประมาณการกระทำให้พอเหมาะค่ะ ครูคะมีเสียงรบกวนไหมคะ
เมื่อกี้มีเล็กน้อยค่ะ ตอนนี้ไม่มีค่ะ
ได้เขียนพุทธชนะทุกข์เป็นแบบอริยสัจสี่ค่ะ เรื่องการประมาณการกระทำให้พอเหมาะค่ะ ซึ่ง
จะแชร์ด้วยไหมคะ แชร์ตัวหนังสือด้วยไหมคะ
ยังไม่ได้พิมพ์ค่ะคุณรู้ยังเขียนอยู่ในกระดาษค่ะ
โอเคค่ะ
ซึ่ง จากการปฏิบัตินะคะจะพบว่ายิ่งเราสามารถ ลดกิเลสได้มากเท่าไหร่อะค่ะ การประมาณการกระทำก็จะแปรผันตรงกับ กิเลสที่เราลดได้อะค่ะ ยิ่งเราลดได้เราก็จะประมาณการกระทำได้พอเหมาะมากขึ้นเท่านั้นค่ะ ในทุกๆเรื่องเลยค่ะ แต่ที่ผ่านมาการบ้านที่จะมาส่งเป็นเหตุการณ์ที่สาวประมาณผิดพลาดค่ะ แล้วก็ผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ด้วยค่ะ แล้วก็กระทบกับท่านอาจารย์หมอเขียว แล้วก็ องค์กรของแพทย์วิถีธรรมอย่างมากค่ะ เพราะว่าสาวเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ ช่องหลักของหมอเขียวทีวีถูกปิดนะคะ จากการประมาณที่ผิดพลาดของตัวเองอะค่ะ ก็เลยเป็นเหตุให้ถูกปิดนะคะ แล้วก็เขียนเป็นทุกข์นะคะ ทุกข์คือกลัวความเสียหายกับท่านอาจารย์หมอเขียวและหมู่กลุ่มค่ะ แล้วก็สมุทัยค่ะ อยากให้เกิดดี อยากเผยแพร่สิ่งดีออกไปให้มากที่สุดค่ะ แล้วก็นิโรธอะค่ะ ยินดีที่เกิดดี ยินดีถ้าเกิดดี ขอไปค่ะ ยินดีเท่าที่ดีเกิดได้ตามกุศลที่มีค่ะ ใจไร้ทุกข์เอาดีได้จากความเสียหายครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้น ในครั้งนี้ได้ค่ะ แล้วก็มรรคค่ะ ได้พิจารณาว่า ความเสียหาย คือตอนนั้นทำทุกข์ทับถมตนนะคะ พิจารณาตอนนั้นคิดว่า มันเป็นเพราะเราเลยที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ แล้วข้อมูลอะไรต่างๆที่ท่านอาจารย์ทำมาตั้งเป็น10 กว่าปีอะค่ะ และสาวเข้ามาแค่ปีเดียวแล้วมาปิดของท่านอาจารย์เลย พอทำทุกข์ทับถมตนอย่างนี้ค่ะ มันก็เห็นว่าแรงทรุดลงมาเลยค่ะ เห็นว่าแรงตกแล้วก็ คือคิดอะไรไม่ค่อยออกเลยค่ะ ตอนนั้นก็เลยรีบเปลี่ยนความคิดใหม่ว่า ในเมื่อมันเสียหายหนักขนาดนี้แล้วต่อไปก็จะต้องเริ่มทำกันใหม่ แล้วมันต้องช่วยกันอย่างมากอะค่ะ สาวจำเป็น สาวก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งที่มาช่วยท่านอาจารย์ให้ได้มากที่สุดอะค่ะ ถ้าจะช่วยท่านอาจารย์แล้วก็ต้องช่วยอย่างหนักเนี่ย เราจำเป็นต้องคงพลังคงแรงเอาไว้ อย่าทำให้ตัวเองแรงตก พยายามอย่าให้กิเลสมากินแรงเราอะค่ะ ฉะนั้นการคิดแบบทำทุกข์ทับถมตนมันก็เลยหายไปค่ะที่คิดในตอนนั้นที่เดินมรรคในตอนนั้นนะคะ แล้วก็พอหลังจากนั้นนะคะก็มาสรุป บทเรียนเป็นข้อคิดสำคัญที่ได้จากเรื่องนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งได้เรียนรู้ว่าการเบียดเบียนทำให้ปัญญาดับอะค่ะยิ่งเราเบียดเบียนตัวเองมากเท่าไหร่โดยเฉพาะการทำทุกข์ทับถมตนนะคะ มันจะยิ่งทำให้เราคิดอะไรไม่ออกแล้วหาทางออกไม่ได้แล้วเราก็จะยังจมอยู่กับปัญหานั้นนะคะ แล้วก็อันที่สอง <coughs> การบำเพ็ญช่วยท่านอาจารย์นะคะ ต่อไปนี้มันต้องใช้พลังทั้งแรงกายเยอะและ เราต้องเตือนตัวเองไว้ว่าเราต้องสงบกาย แล้วก็สงบจิตอะค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะทำกิจกรรมมากแต่ว่าจิตเราต้องสงบให้ได้ต้องอยู่กับศีลให้ได้ตลอดอะค่ะ แล้วก็อันที่สามคือ สาวตั้งศีลไว้ว่าจะประมาณการกระทำให้พอเหมาะค่ะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ต้องภาคเพียรอย่างมากก็คือภาคเพียรลดกิเลสเมื่อไหร่ก็ตามที่เห็นกิเลสสาวก็ต้องรีบตัดออกเพื่อให้การประมาณมันดีขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ แล้วก็ข้อที่สี่ก็คือว่า คำว่าการเห็นทุกข์จึงเห็นธรรมอะค่ะ ธรรมคือธรรมะแท้ จากเหตุการณ์เนี้ย สาวได้เข้าใจมากเลยว่า ตอนนี้สาวกำลังอยู่ในหมู่กลุ่มที่ปฏิบัติตามธรรมะแท้ เพราะว่าถ้าสาวทำความผิดพลาดอย่างนี้แล้วไปอยู่ในองค์กรอื่นนะคะ สาวน่าจะทรุดไปแล้วค่ะทรุดจากหนึ่งทำทุกข์ทับถมตนเองแล้วก็สองทรุดจากคนแวดล้อมที่พร้อมจะลุมกระทืบได้ตลอดเวลาเลยค่ะถ้าทำความเสียหายมากขนาดนี้ค่ะ แล้วก็ อันที่ห้าคือไม่มีใครตามหาคนผิดเลยอะค่ะจากเหตุการณ์นี้ มีแต่ช่วยกัน คิดที่จะเดินหน้าต่อไปแก้ปัญหาต่อไปอะค่ะแล้วก็อันที่หกก็คือ จะได้เข้าใจความเมตตาของสัตบุรุษแล้วก็ จะได้เข้าใจลึกซึ้งว่าการที่เราเอาประโยชน์ได้ทุกเรื่องมันเป็นยังไงอะค่ะ จะได้เรียนเรื่องนี้กับท่านอาจารย์เพราะว่าไม่มีใครเรียนแจ้งท่านอาจารย์เลยอะค่ะเราก็เลยไปแจ้งท่านอาจารย์ว่าสาวเป็นคนทำผิดพลาดเองอะค่ะแล้วก็สิ่งที่ได้พบก็คือ ท่านอาจารย์ให้ปัญญา และ ทำให้เห็นว่าเฮ้ยประโยชน์มันมีมากขนาดนี้ ความผิดพลาดทำให้มีประโยชน์มากขนาดนี้อะค่ะเป็นสิ่งที่สาวมองไม่เคยเห็นนะคะก็ขอส่งการบ้านประมาณนี้แล้วก็ ขอคำชี้แนะจากครูรู้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะอนุโมทนานะคะ ได้มาคิดเรื่องราวที่เกิดขึ้นในรูปของอริยสัจสี่นะคะ จริงๆเรื่องมันเกิดแล้วแหละ แล้วมันก็มีสภาวะของเราที่เกิดขึ้น แล้วก็การพิจารณาไปในหลายๆประเด็นที่มันเกิดขึ้น พร้อมๆกันมันก็จะมีกิเลสมาหลายตัวเลยนะคะ ตรงนี้จะเอาเป็นประเด็นอะไรนะคำว่า เหตุแห่งทุกข์คืออะไรคะ
อยากให้เกิดดีอะค่ะ อยากเผยแพร่สิ่งดีๆออกไปให้มากที่สุดค่ะ
แต่ที่พิจารณาล้างอยู่ ไม่ใช่ความอยากให้เกิดดีนะ ไม่ใช่ตัวอย่างให้เกิดดี ตรงนั้นเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นทำให้เราได้ ความอยากให้เกิดดีน่ะ มันทำให้เราเป็น องค์ประกอบทำให้เราได้เกิดทำกิจกรรมขึ้นใช่ไหมคะ มีการกระทำขึ้น เพราะอยากให้เกิดดีนั่นแหละ แล้วทีนี้การกระทำน่ะ มันมีความเสียหายในการกระทำนั้น เราก็เลยทุกข์ใจใช่ไหมคะ จากความเสียหายนั้น ซึ่งเราคิดว่ามันเกิดจากเรา เราก็เลยใช้คำว่าเราทำทุกข์ทับถมตน ตรงที่ว่าเราสร้างความเสียหายน่ะ สร้างสิ่งที่เราสร้างขึ้นมันเกิดความเสียหายขึ้นนะคะ ตรงนี้นะ จริงๆมันเกิดแล้วมันก็หายไปแล้วด้วยนะ หมายถึงว่าเรื่องของ ทุกข์ แล้วก็มีการดับทุกข์ไปแล้วด้วยของปาวิดานะคะ ตอนนี้เนี่ยให้เรารับทราบร่วมกันว่าเราเพียงแค่ย้อนไปคิดถึงว่าสิ่งที่เราทำน่ะ อันไหนมาแยกใส่ในกล่อง 4 กล่องนี้นะคะ มีกล่องไหนที่เรียกว่าทุกข์ อันไหนที่เรียกว่าเหตุแห่งทุกข์ อันไหนที่เรียกว่านิโรธ แล้วก็ ข้อไหนที่เรียกว่ามรรคนะคะ โดยที่ทั้ง4ข้อนี้จริงๆบางทีเนี่ยในสภาวะจริงของเรา มันจะเกิดขึ้นไปพร้อมๆกันนั่นแหละ มันมีเหตุแล้วก็มีผลเห็นไหมบางทีเราก็จะพูดว่าเหตุผลเหตุผลนะ ไม่มีเหตุผลอะไรแบบนี้นะคะ จริงๆคำว่าเหตุผลนั่นเป็น2อันนะ 1คือเหตุ 2คือผลนะคะ แต่เวลาเราพูดคนนี้พูดไม่มีเหตุผล <laughs> เราก็จะบอกอย่างนี้ใช่ไหมเหมือนกับทุกข์กับเหตุแห่งทุกข์เนี่ยค่ะ เราก็จะ บางทีเราก็จะพูดทั้งเหตุทั้งผลไปพร้อมกันนั่นแหละ ในการเขียนนะคะ เพราะว่าทุกข์มันคือผล แต่สมุทัยก็เหตุแห่งทุกข์ใช่ไหมคะ เหตุแห่งทุกข์ ตอนนี้เนี่ยเราฟังพี่น้องเล่ามา ปาวิดาเล่ามานี่ล้างกิเลสตั้งหลายตัวในมรรคนะคะ ในมรรคน่ะจะล้างหลายตัวเลย เพราะว่ามันรุมเราหลายตัวเลย พอมีเรื่องมีข้อมูลนี้แล้วมัน ก็มาต่อเนื่องกัน แต่ เราล้างได้ตัวหนึ่งบางทีตัวอื่นมันตายไปด้วยนะ ตัวที่มันพัวพันคล้ายกันอยู่อีกเหลี่ยมมุมอื่นมันก็ตายไปด้วยได้ ค่ะ ทีนี้ตรงทุกข์กับเหตุแห่งทุกข์แล้วนะคะว่ามันก็คือผลกับเหตุนะ ขณะที่นิโรธน่ะนิโรธกับมรรคเนี่ยนะคะ มันก็เป็นผลกับเหตุเหมือนกัน นิโรธเนี่ยมันเป็นผลแล้วก็มรรคมันเป็นเหตุเวลาเราเขียนลงไปเนี่ยถ้าเราไม่ได้ไปยึดตรงที่คือเราต้องได้ดูกรอบตรงที่เหตุแห่งทุกข์นะคะว่ามันคืออะไร เพื่อที่เราจะเขียนออกมาได้ตรงนะอันนี้นี่คือการเขียนเท่านั้นยืนยันว่าเรื่องการเขียนกับเรื่องการคิดเนี่ย มันจบไปแล้ว การล้างกิเลสมันล้างณปัจจุบันใช่ไหมคะ มันล้างไปแล้วแหละแต่ตอนนี้แล้วมันก็ล้างหลายตัวด้วยล้างหลายเรื่องมากเลยในวันหนึ่งใช่ไหม ในเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกันแต่พอเอามาเขียนนั้นเราก็แยกให้มันชัดลองพิจารณาดูว่าตรงที่เอาอย่างยกตัวอย่างว่า เราอาจจะเลือกตัวทำทุกข์ทับถมตนนะคะ ว่าเราอยากให้มัน เหตุการณ์มันเป็นเหตุการณ์ดีๆไม่อยากให้มันล้มเหลวแบบนี้ใช่ไหม ค่ะ เราเรียกว่าล้มเหลวกันแล้วกันนะกับการที่มันเสียหายไปเลยไม่อยากให้มันเสียหายเนี่ยไม่อยากให้มันเสียหายนี่แหละค่ะเอาเวลาเราคิดอะไรไม่ออกในเรื่องที่เขียนเหตุนะคะ ให้คิดว่ามันอยากหรือไม่อยากอะไร เพราะว่าคำว่าอยากนี่มันคือตัณหาใช่ไหมมันคือตัณหาดังนั้นน่ะเราหาตัณหาให้เจอน่ะเราคิดถึงว่าถ้าเขียนไม่ออกนะ คิดว่าเราอยากหรือไม่อยากอะไรตรงนี้คือเราไม่อยากให้เกิดความเสียหายใช่ไหมคะ เราไม่อยากให้เกิดความเสียหายพอเกิดความเสียหายแล้วเราก็เลยทุกข์ใจ เราเอาตรงนี้ก่อนนะเอาเป็นหัวกิเลสตัวนี้ก่อนทีนี้นะพอเราอยากแบบนี้นะคะ เราสภาพที่เราไม่อยากให้เกิดความเสียหายเนี่ยพอมันเกิดความเสียหายเราก็ทุกข์ใจใช่ไหม แล้วสภาพที่ทุกข์ดับได้เนี่ยค่ะสภาพนิโรธก็คือหยุดความอยากนั้นอ่ะหยุดความอยากหรือไม่อยากนั้นนะคะ หยุดความอยากหรือไม่อยากนั้นมันจะเกิดยังไงก็ยินดีให้ได้ใช่ไหม ยินดีนี่แหละเป็นสภาพของนิโรธได้หรือวิราคะของเราได้นะคะอาจจะไม่ถึงกับนิโรธที่ดับไปเลยแต่ว่ามันคลายลงมันคลายลงวิราคะลงมาได้ ค่ะ แล้วทีนี้ ตรงนี้เนี่ยก็คือหยุดอยากเนาะหยุดอยากตรงนี้ก็คือมันจะ ดีก็ได้หรือมันจะล้มเหลวก็ได้มันจะเสียหายก็ได้ใจเราก็ไม่เป็นทุกข์ใช่ไหมเวลาเราเขียนเราชอบเขียนกันแบบนี้เราอาจจะเริ่มที่ว่ายินดียินดีแม้มันจะเสียหายหรือไม่เสียหายเราก็ยินดีก็ได้นะคะ แล้ววิธีคิดเนี่ยวิธีคิดที่จะให้มันหาย ป่าทุกข์นั้นมันหายไปเนี่ยก็คือมรรคนะ มรรคคือวิธีดับทุกข์ใช่ไหมวิธีดับทุกข์น่ะ วิธีดับทุกข์แรกนี่เราจะไปดูที่ผลก็ได้นะผลว่าถ้านิโรธน่ะคือยินดี ยินดีมันจะเกิดยังไงเราก็ยินดีใช่ไหม ทีนี้น่ะตรงมรรคนี่เราเอาตรงนี้ก็ได้มาเป็นจุดเริ่มต้นนะ ว่ามันจะเกิด อะไรขึ้นเราก็ยินดีให้ได้ แล้วเราก็จะมีวิธีมีข้อมูลที่จะมาเป็นปัญญามาพิจารณาว่าเราจะยินดีกับเรื่องนี้ได้ยังไงแม้มันจะเสียหายนะคะ แม้มันจะเสียหายตอนนี้ปาวิดารู้สึกยินดีได้ไหมคะ แม้มันเกิดความเสียหายไปเราก็ยังสร้างความยินดีขึ้นมาได้ เพราะว่ากิเลสมันจะหลอกให้เราไม่ยินดี มันจะหลอกให้เราทุกข์ใจนั่นมันคือมันทำให้เรา มีวิปลาสเกิดขึ้นเนาะมีวิปลาสเกิดขึ้นน่ะมันยินดีได้แต่เราก็คิดได้เฉพาะมุมที่ไม่ยินดีหรือมุมทุกข์อย่างเงี้ยค่ะเราก็พลิกใหม่คิดใหม่นะคิดใหม่ว่าเราจะยินดีกับเรื่องนี้เนี่ยเอาประโยชน์กับเรื่องนี้ได้ยังไงอาจารย์จะสอนเรื่องของการพิจารณามรรคว่า ให้ดูที่โทษกับประโยชน์นั่นแหละ ถ้าเราพิจารณาโทษ ของการที่ ทำสิ่งนั้นหรือการพิจารณาประโยชน์ของการที่ไม่คิดพูดทำในสิ่งนั้นน่ะ นั่นแหละคือตัวพิจารณาแต่ถ้าเราไปดูที่อย่างเราดูเริ่มต้นน่ะเราดูว่าเรายินดีได้ยังไงเราจะยินดีได้ยังไงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเราทุกข์ใจแล้วมันเสียหายเนี่ยค่ะยินดีกับความเสียหายอาจารย์สอนเป็นปัญญาในทบทวนธรรมเลยนะ ว่าถ้ามันเกิดความเสียหายขึ้นเราจะยินดียังไงเนี่ยอาจารย์ให้สูตรสำเร็จมาแล้วนะคะ ว่าเราจะรู้สึกยินดีได้ยังไงโอ้มันเกิดประโยชน์นะมันเป็นวิบากที่เราให้เราได้ชดใช้นี่พวกเราก็เชื่อชัดในเรื่องกรรมเราก็จะพิจารณาไปยกตัวอย่างนะคะ จริงๆอ่ะบททบทวนธรรมได้หลายข้อเลยนะเอายกตัวอย่างอย่างเช่นเราพิจารณาว่าโอ้มันก็เป็นวิบากหมู่ของพวกเรานี่แหละ โอ้ได้ใช้เป็นหมู่เลยไม่ได้ใช้คนเดียวนะได้ใช้เป็นหมู่เลย ได้ใช้แล้วมันก็จะหมดไปใช่ไหมมันเกิดขึ้นมาแล้ววิบากก็ต้องรับทุกคนต้องรับอยู่แล้วพวกเราหมู่เราก็ต้องรับอยู่แล้ว มันเกิดขึ้นเราก็ได้ใช้ชดใช้มันก็จะหมดไป เราก็จะโชคดีขึ้นยังไงคำอาจารย์ก็จะมีเข้ามานะใครยิ่งใครสะสมบททบทวนธรรมได้แม่นยำเยอะเท่าไหร่เนี่ยก็จะพรั่งพรูมาเลยหลายข้อหลายข้อใช่ไหมที่เราจะรู้สึกยินดีได้นะคะ ยินดีแล้ว อีกข้อหนึ่งที่พวกเราชอบคิดกัน พวกเรามักจะเอามาคิดกันก็คือเรื่องของแล้วก็เป็นตัวล้างและเป็นตัว ที่จะล้างความทุกข์นั้นได้อย่างดีเลยด้วยก็คือ พอใจ พอใจ กับสิ่งที่เกิดขึ้นพอใจให้ได้นะคะพอใจได้ว่าแล้วก็ กุศลของเรามีเท่านี้ เราก็พอใจได้เท่านี้ มันจะมีมากกว่านี้ก็ไม่ได้เราจะไม่เอามากกว่า ฤทธิ์แรงที่มันจะเกิดขึ้นกับเราจริงใช่ไหมคะเราจะไม่เป็นขโมย เราจะพอใจเท่ากับสิ่งที่พวกเราได้รับนี่แหละอย่างเงี้ย ก็ได้นี่ก็คืออีกข้อหนึ่งที่จะเป็นข้อมาพิจารณาอีกข้อหนึ่งนะ คือเข้าใจ เราเข้าใจใน ที่ปาวิดาเขียนมาน่ะปาวิดาเขียนถึงความเข้าใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้นในหลายคำเลย ที่เราใช้เขียนมาในหัวข้อในมาร์คที่เราเขียนน่ะนะคะนั่นคือความเข้าใจนะ ปัญญาที่เข้าใจนะคะจะทำให้ทุกข์คลายลงใช่ไหม เรารู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะคือเรารู้สึกว่ามันเป็นบทเรียนที่ทำให้เราเข้าใจอะไรต่างๆเพิ่มขึ้นได้ตั้งมากมาย นี่คือความคุ้มของการที่พวกเราได้เห็นทุกข์นะคะ ได้เห็นทุกข์จึงเห็นธรรมเนี่ยคำนี้อธิบายได้หลายมิติเลยรวมทั้งมิตินี้ด้วย มิติที่เราทุกข์ จากการที่เราใช้คำว่าทำทุกข์ทับถมตนนี่แหละมิติที่เรา ทุกข์นี้น่ะทำให้เราได้เห็นธรรมเพิ่มขึ้นมาตั้งหลายข้อ ทำให้เราเจริญขึ้นมาได้แล้วเราก็ได้ล้างกิเลสตัวที่มันเกิดขึ้นมาด้วย ตรงนั้นน่ะพอเราล้างได้นี่เราก็เจริญขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งละ มันจะล้างได้แบบที่สิ้นเกลี้ยงไปก็เจริญขึ้นหรือล้างได้แบบที่เหมือนถูกขัดเกลาออกไปน่ะเหมือนถูกขัดออกไปสักหน่อยเนี่ยก็คือเจริญขึ้นแล้ว กิเลสลดลงไปแม้เสี้ยวเม็ดงาเนี่ย ก็คือความยิ่งใหญ่แล้วใช่ไหมคะ ในครั้งนี้คงได้ลดไปเยอะเลยนะคะ ถ้ามากกว่าเสี้ยวเม็ดงาแล้วมันจะไม่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนมันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนเราคิดดูว่าสิ่งที่มันคุ้มกับการที่เกิดเหตุการณ์ขึ้น แล้วเราได้ประโยชน์นะคะเราก็เป็นผู้หนึ่งที่เอาประโยชน์จากเหตุการณ์นี้ได้ ยิ่งเราอยู่ในสถานการณ์ที่ว่าใกล้กับเหตุการณ์มากเท่าไหร่นะคะ เรายิ่งมีโจทย์ได้เยอะ คือโจทย์น่ะ โจทย์จะมาได้เยอะ แล้วก็หลายข้อด้วย กิเลสมาหลายตัวเลย เธอ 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 เป็นแต่ละข้อมา โอ้ เราก็ล้าง ล้าง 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 ล้างไปนะคะ คุ้มค่านะคะ ค่ะ ลองแยกดู ถ้าจะเขียนเรื่องนี้น่ะ ที่เขียนมานี่มีกิเลสตั้งหลายตัว เขียนส่งการบ้านได้ตั้งหลายเรื่องนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูการบ้านที่ ปาวิดาจะเรียบเรียงมาส่งนะคะ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาแล้ว เรากำลังจะมาถ่ายทอดสิ่งที่เราได้ ให้กับผู้อื่นได้ร่วมเรียนรู้ด้วยนะคะ การเขียนอริยสัจสี่จึงเป็นการที่ถ่ายทอด ตัวอย่างของการปฏิบัติให้พี่น้องได้เห็น แล้วก็ผู้ที่ได้เข้ามาร่วมเรียนรู้มีกุศลกับเราเนี่ย ได้มาเรียนรู้จากประสบการณ์ที่เราเป็นคนไปเผชิญไปอ่ะ ท่านไม่ต้องได้เผชิญเอง แต่ท่านก็จะได้ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่จะนำไปใช้ค่ะ ค่ะ อนุโมทนากับปาวิดาค่ะ ค่ะ เชิญพี่น้องเพิ่มเติมได้ค่ะ
ค่ะ ขอโอกาสนะคะ ก็อย่างที่คุณรู้นิดหน่อยว่าค่ะ คือวิบากหมู่ของพวกเราจริงๆค่ะ ช่วงที่โดนที่ YouTube โดนปิดนะคะ พี่กำลังช่วยคนอยู่ คือเขาบ้านหมุนและเขาอาการเขาก็เยอะมาก แล้วพี่ก็ <laughs> ให้เขาทำน้ำ3พลัง4พลัง เขียนไปในไลน์แล้ว ก็ให้เขาทำแล้ว และทีนี้ก็กะว่าจะเอาคลิป แล้วก็เอาน้ำ3พลัง4พลังน้ำนาโนอะไรเนี่ยจะส่งไปให้ลูกเขา เพราะว่าลูกเขาก็คือเขาทำตามที่บอกนั่นแหละ ก็อยากจะใช้ตรงนี้ แล้วเข้าไปดูใน YouTube ทำไมมันไม่มีอะไรเลย แบบคลิปมันหายไปหมดเลย ก็นึกในใจว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นกับ โทรศัพท์เราหรือเปล่านะ หรืออะไรความที่ว่าเราไอทีไม่เก่งใช่ไหมคะ ก็เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้น ก็พยายามที่จะถามในหมู่กลุ่ม ถามไปที่น้องเขียว ถามไปที่น้องแอ๋วว่า มันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ทำไม YouTube พี่หายไปหมดเลย อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็หาอยู่วันหนึ่งเต็มๆวันนั้นก็หยุดไม่หา ก็มานั่งทำใจ แล้วก็คุยกับผู้ป่วยไป ก็ช่วยไปทางโทรศัพท์ คือทั้งวันทั้งคืนอย่างเงี้ย แล้วก็ เสร็จแล้ว หลังจากนั้นก็มาเปิดอีกนะ เปิดอีก เอ๊ะ มันโดนปิดยังไงแล้วจะไปหาตรงอื่นก็หาไม่เป็นหาไม่ถูกเหมือนที่อาจารย์ว่าบางคนได้แต่ YouTube จริงๆ <laughs> ก็ไปตรงอื่นไปไม่เป็นก็เลยหยุด ก็เพิ่งมาได้คำตอบเมื่อวานที่อปริหากันเนี่ยค่ะ ที่น้องสาวเข้ามาส่งเนี่ย ได้ถึงบางอ้อ อ๋อ <laughs> มันเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น แต่จริงๆแล้วก็ไม่ใช่สาเหตุที่น้องสาวโพสต์อะค่ะ YouTube นี้ที่โดนปิด เพราะว่าน้องชุนก็ได้ออกมาบอกแล้วว่า เขาเอาคลิปของอาจารย์ตั้งแต่เดือนสิงหานะคะเอามาปิดมาเป็นข้ออ้างในการปิดซึ่งไม่ใช่คลิปที่น้องสาวโพสต์ แต่น้องสาวก็รับเต็มๆไปแล้วค่ะวิบากก็ <laughs> วิบากก็รับเต็มๆไปแล้วก็ รับแล้วก็หมดไปค่ะก็กว่าจะรู้คำตอบว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีค่ะอาจารย์ก็บอกแล้วว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องดีเราจะได้รู้ตัวว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะก็ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ
ค่ะดร.ผุษดีเปิดกล้องมาแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ในทำเลของห้องส่งที่เป็นรถนะคะ <laughs> เชิญ
ค่ะ อยู่ในรถของจิตอาสาค่ะกำลังจะเคลื่อนไปทำอย่างอื่นค่ะ แต่ฟังแล้วรู้สึกว่า อยากมาเล่าผลกระทบครั้งนี้เหมือนกันค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
คือ ไม่ได้รู้สึก เรารู้ว่าข้อมูลใน YouTube มีขนาดไหน เพราะเราทำฐานข้อมูลใช่ไหมคะ แต่ถามว่าหายไปรู้สึกอะไรไหม ไม่รู้สึกอะไรนะตรงนั้นเลยนะคะ รู้สึก อ้อนะคะ ก็คือมันก็เหมือนกับได้เวลาที่เราได้คัดสรรของใหม่ไงคะ เพราะว่าของเก่าเนี่ยมันเคลียร์ยากเหลือเกิน มันเยอะมาก แล้วก็แบบ มันก็แบบพอจะทำมันก็รู้สึกเหนื่อยไปหมดเลย เพราะมันเกินแรง เพราะว่าเราผลิตวันหนึ่งหลายคลิปมากค่ะ แล้วของเก่าก็มีจนแบบไม่รู้จะจัดสรรยังไง มันเหมือนได้คิดใหม่ทำใหม่ แล้วก็สิ่งที่โอ้เพื่อนๆเราก็ช่วงนั้นเฉงก็อยู่ในจุดที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะ ประชุมเรื่องนี้ก็ไม่ได้ประชุมกับเขาเลย แล้วก็โอเคเขาไม่ได้ให้เราทำสิ่งนี้ แล้วเราทำอะไรได้ เราก็คิดถึงว่าจริงๆอ่ะเราอยากเขียนแอป <laughs> คือไม่ได้เป็นเลยนะคะ คือเรียนเขียนโปรแกรมเนี่ยเมื่อ 30 ปีที่แล้วที่เข้าอินเทอร์เน็ตยังไม่ค่อยมีอะไรอะค่ะ เพราะฉะนั้นไอ้โปรแกรมต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ที่รู้จักหรือทำได้เนี่ยเป็นคนชี้นิ้วแล้วบอกเขาว่าต้องการอะไรแล้วมีเด็กทำให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำไม่เป็นก็ลองเขียนค่ะ เขียนที่เราอยากได้แอปพลิเคชันง่ายๆที่แบบว่ากดเข้าไปปุ๊บเจอหน้าจอหมอเขียวทีวี อีกหน้าหนึ่งก็เป็นรายการย้อนหลัง แล้วก็แชทกันได้ส่วนตัว คนที่จะเข้าไปคุยได้คือสมาชิกเท่านั้น เหมือนที่หลายๆช่องที่ถูก ปิดไปเนี่ยเขาก็ทำกันแบบนี้ ก็เริ่มค่ะ เริ่มเขียนก็เฮ้ยทำไมมันไม่ง่ายอย่างที่คิด สักพักหนึ่งนะคะ พอเราเปิดวงจร ต้องเรียกว่าพอเราเปิดวงจรว่าเราอยากทำสิ่งนี้ค่ะ แน่นอนมันก็จะไปค้นหาคนที่ มีลักษณะใกล้เคียงกัน สุดท้ายสิ่งที่เราเจอก็คือเพื่อนนิสิต เพื่อนพระนิสิตของทีมนักศึกษาปริญญาโทค่ะ ท่านเขียนโปรแกรมก่อนที่จะมาเป็นพระค่ะ ก็เลยปรึกษากันอยู่ค่ะตอนนี้ก็ได้หน้าจอแล้วนะคะแต่ยังไม่เสร็จเป็นแอปพลิเคชันนะคะสุดท้ายงานนี้ท่านก็บอกว่า ไม่เคยเขียนเว็บการกุศลเนาะมาลองเขียนเว็บการกุศลสักเว็บหนึ่งนะคะเป็นเว็บแอปพลิเคชันค่ะตอนนี้ก็อยู่ระหว่างทำค่ะก็เลยเราก็บอกว่าไม่เคยคิดเลยว่ามาอยู่แวดวงเนี้ย จะรู้จักกับคนกลุ่มแบบเนี้ยคนที่เขียนโปรแกรมที่แบบว่าเป็นอะไรประมาณเนี้ยที่พุ่งไปอยู่กับโลกอินเทอร์เน็ต หยิบนู้นหยิบนี้มาทำอะค่ะซึ่งเหมือนสมัยทำงานซึ่งเราไม่คิดว่าเราจะเจอแวดวงเนี้ย แต่สุดท้ายเนี่ยเราเรียกว่ามันยังมีอะไรนะ วิบากร่วมกันที่ต้องกลับไปอยู่ในวงจรที่ต้องไปค้นหาอะไรพวกนี้อยู่ค่ะก็ยินดีนะคะที่ต้องบอกว่าก็ยินดีกับสถานการณ์ค่ะเมื่อมันมีสถานการณ์เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ย ได้ดูว่าใจเราเป็นยังไงนั่นคือส่วนของปฏิบัติธรรมส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือวิธีในการแก้ปัญหาของแต่ละคนที่จะช่วยกันในตรงนี้เราได้เห็นจิตเห็นใจของแต่ละคนนะคะในการที่จะทำอะไรค่ะมันเป็นโอกาสที่สร้างกุศลครั้งใหม่ร่วมกันค่ะ
ค่ะ อนุโมทนาค่ะออนมีจะเพิ่มไหมคะ
ก่อนก็ให้กำลังใจน้องสาวค่ะ ก็จากเหตุการณ์นี้มันก็ทำให้เราเห็นนะคะ ว่าปัญหาและอุปสรรคนี่มันมีชีวิตชีวานะคะเราในแพทย์วิถีธรรมคือออนก็ไม่ได้รู้เรื่อง รู้ว่า ซูมปิดนะคะรู้ว่าเอ้ยไม่ใช่รู้ว่า YouTube โดนปิดนะคะ แต่ก็ไม่ได้รู้เบื้องหลังจนกว่าน้องเข้ามาพูด แต่มันก็ไม่ใช่เหตุใช่ไหมคะอย่างที่ว่า แต่พวกเรานี่ก็คือมันพร้อมที่จะรับวิบากร่วมกันอยู่แล้วนะคะในการทำกิจกรรมของพวกเรา พอเข้ามาตรงนี้มันก็เลยไม่ค่อยคิดที่ว่าจะไปเพ่งโทษใครนะคะ ก็คิดแต่ว่าเราก็รับวิบากร่วมกันไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องสาวค่ะ
ค่ะขอกราบขอบพระคุณครูทุกท่านนะคะ
การทำงานนะบางทีมีผิดพลาดมันก็ได้เกิด <laughs>
<laughs>
สิ่งใหม่ๆเห็นไหมคะคุณรู้เฉงก็ได้เรียนรู้วิธีจะทำแอปพลิเคชันใหม่ๆขึ้นมาค่ะ ค่ะประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ เราเห็นความเปลี่ยนแปลงที่แบบชัดเจนของตัวเองอะค่ะคือมันสามารถดึงอารมณ์ได้เร็วขึ้นกว่าเดิมอะค่ะ เวลาที่มันจะรู้ว่าเฮ้ยตอนนี้มันจะเริ่มตกแล้ว แล้วมันก็จะดึงขึ้นเร็วเร็วขึ้นกว่าเดิมอะค่ะ แล้วก็ยังไงก็ตามนะคะ ไม่ว่าหมู่กลุ่มจะให้อภัยแล้วนะคะ แต่ก็ต้องขอกราบขออภัยท่านอาจารย์หมอเคียวอีกครั้งนะคะ แล้วก็ขออภัยหมู่มิตรทุกท่านนะคะ แล้วก็ขออภัยฝ่ายสื่อทุกท่านนะคะ เรียกใช้งานได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะนี่เป็นการส่งการบ้านแบบอริยสัจสี่นะคะ แต่เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวณปัจจุบันเลยนะคะค่ะ มาที่สุภักษานะคะ เชิญสุภักษาค่ะ จากราชบุรีนะคะ